Bitcoin เริ่มฟื้น เตรียมซื้อแล้ว อัปเดตแนวรับน่าซื้อเหรียญKUB JFIN SIX อาการเป็นยังไง ซื้อตอนราคาไหนดี คลิปนี้มีคำตอบนะครับ แต่ก่อนที่จะไปลุยกัน คลิปนี้เพียงการสอนพอกราฟ ว่าไปตามกราฟท่านไม่ได้เป็นการชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เริ่มที่ตัว Bitcoin กันเลยนะ ตอนนี้ทุกคนมองเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ถนนทุกสายสายตาทุกคู่มองเป็นเสียงเดียวกันว่า ตอนนี้ Bitcoin เป็นขาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเกณฑ์อะไรก็ตามนะครับ และที่สำคัญเลยหลังจากที่เขาหลุดแนวโลล่าสุดมาซึ่งเป็นด่านสำคัญช่วงประมาณ1.4 ล้านเนี่ย คนมองกันทั้งตลาดมองกันทั้งประเทศครับว่าถ้า1.4 ล้านรับอยู่มีสิทธิ์ไปต่อแต่รับไม่อยู่มีร่วงลงมาณปัจจุบันเนี่ยร่วงลงมาถึงประมาณล้านกว่าบาทประมาณ1,200,000 บาทนะครับสถานการณ์ตอนนี้ตัวของ Bitcoin เป็นยังไงแน่นอนครับในภาพใหญ่เราจะสังเกตเห็นเส้นกดราคาเส้นสีเขียวตรงนี้นั่นหมายความว่ามันเป็นเส้น trend line ของเทรนขาลงเมื่อใดที่เขาเริ่มกลับไปแถวแถวโซนเส้นสีเขียวตรงนี้แสดงว่าโซนนั้นเนี่ยมีแรงขายเยอะใครที่ติดดอยอยู่ใครที่แบบหุยอยากขายตรงเนี้ยคิดว่าถ้าเกิดมันขึ้นไปที่เส้นสีเขียวแล้วมันคงไม่ผ่านหรอกเขาจะมาขายกันตรงนี้นั่นหมายความว่าตราบใดที่ตัวของ Bitcoin ขึ้นไปแล้วยังไม่สามารถชนะแรงขายช่วงเส้นกดราคาเส้นสีเขียวหรือราคาประมาณ1,300,000 บาทไปได้ เราจะมองว่ายังลงอยู่ แต่ถ้าเมื่อใดเขาเริ่มมีการเบรกเส้นกดราคาขึ้นมาครับเบรกแบบไหนอ่ะให้ดูเหมือนในอดีตครับในอดีตเนี่ยเราเคยมีเส้นแบบนี้กดราคาอยู่เห็นไหม พอมันสามารถฝ่าเส้นกดราคาตรงนี้มาได้เนี่ยแล้วเราค่อยมาหาจังหวะในการเข้าซื้อตรงนี้กันไม่ว่าจะเป็นรอ break retest ที่แนวรับแล้วเด้ง พร้อม กำหนดจุดยอมแพ้ที่ low ล่าสุดแบบนี้เป็นต้นนะครับแต่ณปัจจุบันยังไม่เกิดภาพนั้นนะยังไม่เกิดภาพนั้นแสดงว่ายังไงครับ 1ใครที่ติดดอยอยู่แล้วคิดว่ามันน่าจะลงต่อเนี่ยเขาก็จะมารอขายกันที่แนวต้านบริเวณนี้2ครับ คนที่กำเงินสดไว้อยู่แล้วฉันขายตั้งแต่ time frame day เนี่ยมันบอกว่าให้ขายไม่ว่าจะเป็น Three Golden CDC Action Zone นะครับ Indicator MACD Cross 0เนี่ยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเนี่ยเราขายถือเป็นเงินสดแล้วใครถือเป็นเงินบาทเนี่ยจะรอซื้อตอนไหนก็รอเบรกเส้นกดราคาตรงนี้ไงไม่เบรกฉันก็ยังไม่ซื้อนั่นเองนะครับเพราะการเบรกเส้นกดราคาอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่ามันน่าจะกลับตัวแล้วหรือเปล่านะ ก็ต้องมารอดูกันนะครับส่วนแนวรับที่เราคาดหวังเนี่ยเมื่อกี้เราดูแนวต้านและ1.3 ล้าน 1.7 ล้าน 2แนวนี้เป็นแนวสำคัญนะครับเอาให้มันเบรกเส้นสีเขียวไปก่อนค่อยว่ากันส่วนแนวรับที่สำคัญเลยเรามองซูมเอาออกมาครับคือด่าน ของช่วง 901,000 ถึง 1 ล้านบาท โซนนี้ครับเป็นโซนที่สำคัญอีกแนวหนึ่ง เดือนพฤษภารอบที่แล้วลงมาสร้างฐานตรงนี้ คนทั้งประเทศเนี่ยลุ้นกันครับ ถ้าเกิดว่าชั้นขึ้นไปแล้วมันไม่ผ่านเส้นสีเขียว มีโอกาสย่อลงมาถึงช่วง 91,000 ถึง 1 ล้าน เมื่อมันมาถึงตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรารอดูกราฟอีกทีนึงว่ามันมีสัญญาณกลับตัวไหม เช่น bullish divergence แท่งเทียน rejection ถ้ามี เราอาจจะแบ่งไม้เข้าซื้อตรงนี้ได้ครับ หรือใครไม่รอสัญญาณกลับตัวเลย เฮ้ย เปิดกราฟมาวันนั้นอยู่ดีๆ อารมณ์ดีอยากซื้อบิตคอยน์ร่วงลงมาโซนนี้ซื้อได้เลยไหมนะครับ ก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งที่ไม่รอสัญญาณกลับตัวย่อปุ๊บซื้อปั๊บ แต่ผมต้องบอกว่าโอเคแหละ ถ้าบิตคอยน์เนี่ยมันหลุดตรงนี้ครับ หลุดประมาณ 803,000 เนี่ย ก็ต้องออกแล้ว เพราะว่ามันเรียกว่าเสียทรงของแนวรับตรงนี้ไปแล้วนะครับ ถ้าเกิด ซื้อแถวๆเนี้ยนะครับแล้วก็รับอยู่ที่ low ถัดไป ถ้า low ตรงเนี้ยรับราคาไม่อยู่นะครับ ควรจะหนีออกมาก่อนนะ อย่าไปสู้นะครับ อันนี้ก็คืออัปเดตตัวของ Bitcoin กันก่อนนะ จะได้รู้ว่าสภาวะตลาดเป็นยังไง สรุป Bitcoin เรายังมองว่าเป็นขาลงอยู่จนกว่าจะเบรกเส้นสีเขียวตรงนี้ไปได้ครับ หรือถ้าเกิดจะมองตามทรงกราฟ จะต้องยืนอยู่เหนือราคานี้ครับ ประมาณ 1.5 ล้าน เพื่อที่จะทำ higher high เป็นเทรนขาขึ้น เป็นสัญญาณเทรนขาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง 2 ถ้าเกิดเราไม่ได้อยากซื้อที่เส้นกดราคาสีเขียว เราก็มาซื้อโซน 901,000 ถึงโซน 1 ล้าน แต่ถ้าคุณมาซื้อตรงนี้นะครับ ก็มีทั้ง 2 อย่าง คือคนที่รอสัญญาณกลับตัว ถ้าไม่มีไม่ซื้อ ถ้ามีฉันก็แบ่งซื้อ 2 ฉันไม่สนหายเหวอะไรทั้งสิ้น กูต้องการ buy ที่ dip กาวเต็มเหนียวนะครับ ซื้อได้แต่ต้องมีจุด stop loss เช่นถ้ามันร่วงต่ำกว่าประมาณ 803,000 เนี่ย ซึ่งเป็น low ถัดไปของเขา คุณก็ควรยอมแพ้ออกมาก่อนนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับตัวของ Bitcoin อ่ะ เริ่มกันเลยตัวของเหรียญครับ เหรียญครับเป็นยังไงบ้างนะครับ เราดูจากตัวของทรงกราฟก่อน และปัจจุบันเองเนี่ย ในฝั่งของคนที่กำเงินสดพร้อมซื้อเนี่ย ผมว่าได้เปรียบกว่า 1 ครับ ถ้าเราดูจากภาพ Time Frame Day สัญญาณขายเนี่ยหรือ Three Golden ตัดศูนย์MACD ตัดศูนย์ลงไปเนี่ย ตั้งแต่ 21 มกรานะ ราคาประมาณ 350 บาท มีสัญญาณขายมาแล้ว ใครเชื่อมั่นในระบบ MACD ตัดศูนย์ ในมุมมองของคนที่เล่นเก็งกำไรนะครับ ก็ควรจะเริ่มแบ่งขายออกมาได้แล้ว อันนี้คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ครับ ตัวของเหรียญครับเอง ถ้าเกิดเราดูจากทรงกราฟ แน่นอนครับ เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลย นี่คือทำ high ทำ low ใช่ไหม ยก high ยก low กด high ระวังกด low ซึ่งถ้าเกิดภาพ time frame day ปิดแท่งต่ำกว่า 290 บาท นี่แหละเริ่มเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเฮ้ยฉันจะเป็นขาลงเสียทรงขาขึ้นแล้วนะนายจะขายหรือยังไม่ขายระวางได้ขายที่ข้างล่างอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าจะตัดสินใจขายในการเก็งกำไรหรือเปล่าในที่นี้ผมมองในมุมมองของคนเล่นรอบเป็นกำไรเท่านั้นนะครับใครกาวใครโฮเนี่ยคุณก็ถือไปตามแผนของคุณแล้วกันแต่ในแผนเก็งกำไรส่วนตัวของผมคิดว่าช่วงนี้น่าสนใจที่จะแบ่งขายถ้าเกิดคุณยังไม่ขายที่350คุณรอหลุด290ก่อนก็ได้ปิดแท่งหลุด290นี่แหละคุณต้องแบ่งขายแล้วเพราะมันเสียทรงขาขึ้นทำ lower low เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนแนวรับของตัวเหรียญครับเองเนี่ยถ้ามันหลุดราคา290เราจะไปมองที่190ที่เคยเป็นฐานเดิมเห็นไหมไล่ราคาขึ้นไปทุบลงมาสร้างฐานอยู่ที่ประมาณ190ถึง200ถ้าหลุด290นะผมว่าแนวนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับถ้าเกิดเรามองในภาพเล็กลงไปอีก เห็นไหม พอมันย่อลงมาโซนเนี้ยโอ้โหเรียกได้ว่าไม่แบบแรงซื้อเยอะมากนะครับช่วงนี้ดังนั้นผมก็เลยมองว่า คนที่กำเงินสดอยู่นะขายออกมาแล้วถ้าหลุด290จะรอกันที่1ประมาณ200บาท แต่ถ้ามันไม่ลงมาครับ เรารออะไรแน่นอนเราเห็นเหมือนกันครับว่ามันมีเส้นกดราคาเส้นนี้อยู่ ดังนั้นเราต้องรอเบรกเส้นกดราคาตรงนี้เป็นยังไง คุณลองไปตีเส้นตามได้เลยนะ อันนี้ครับเขาขึ้นมา test ตรงนี้และรอย่อตรงนี้นะครับสมมติเนี่ยฉันย่อลงมาที่290รับไปอยู่มันไม่ย่อมาถึงเป้าราคาที่ฉันเตรียมไว้ที่จะซื้อที่200บาทคุณรอเบรกเส้นกดราคาก่อนก็คงจะประมาณ360หรือช่วง380ช่วงเนี้ย เบรกช่วงนี้ไปก่อนนะครับคุณจะซื้อตอนที่มันเบรกเส้นกดสีเขียวเลยหรือคุณจะรอให้มันฝ่าแนวต้าน380ก่อนก็ได้เราค่อยซื้อได้เหมือนกันนะครับโดยที่ซื้อปุ๊บบางจุดยอมแพ้เนี่ยไว้ต่ำกว่า โลล่าสุดหรือต่ำกว่า290นั่นเองนะครับถ้าซื้อแล้วกราฟผิดทางย่อลงมาต่ำกว่า290ก็ต้องออกนะครับก็ต้องออกถือว่ามันไม่ได้ขึ้นจริงมันเป็นขึ้นหลอกนะครับก็เก็บเงินทุนรักษาชีวิตไว้ก่อนอย่าถัวเฉลี่ยขาดทุนเด็ดขาดนะครับมันจะนำไปสู่การที่ทำให้คุณเจ๊งแบบย่อยยับยับเยินเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือตัวของเหรียญคำนะครับแนวรับ290รับไม่อยู่เจอที่200ครับส่วนแนวต้าน เส้นกดราคาสีเขียวเบรกได้ follow buy ได้นะครับหรือจะรอเบรก380เลยก็ได้นะครับและไปเจออีกทีที่450จะเป็นตัวของแนวต้านถัดไปของตัวเหรียญคำนะครับต่อมาเป็นตัวของ JFIN อันนี้ เสียวาบอยู่นะครับเสียวาบอยู่แต่ว่ายังคิดว่ายังโอเคอยู่นะตัวของ JFIN เองเนี่ยถึงแม้ว่าเราเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าเขากด High กด Low เป็น downtrend พร้อมมีเส้นกดราคาประดับอยู่ที่หัวเนี่ยแน่นอนครับแผนจะเหมือนเดิมเนาะไม่เบรกเส้นสีเขียวฉันไม่ซื้อ และตอนนี้ครับ JFIN เนี่ยมันมีโซนราคาที่น่าสนใจอยู่ช่วงนี้ครับช่วงราคา 60 ถึง 65 บาทที่เคยเป็นฐานราคาเดิมช่วงนี้ผมคิดว่านะตอนนี้ JFIN เนี่ยพอมาหลุดช่วง84 บาทมาแล้วเนี่ยคิดว่าอาจจะลงมาเล่นกันในช่วงกรอบราคานี้ซึ่งถ้าคุณแบบเป็นสายเสี่ยงเราอยากได้เหรียญ JFIN มาครอบครองเนี่ยคิดว่าโซน 60 น่าสนใจแต่ต้องมีจุดยอมแพ้นะเช่นมันย่อลงมาแล้วมีสัญญาณกับตัวหรือไม่มีก็ตามคุณก้าวคุณจะซื้อและตั้งจุดยอมแพ้นะครับประมาณนี้ประมาณ55อย่างเงี้ยก็กำลังโอเคสำหรับตัวของ JFIN นะครับเราคงมองแค่ระดับนี้ก่อน60เนี่ยอย่าหลุดถ้าหลุดเนี่ยมียาวนะครับถ้าหลุดเนี่ยโอ้โหมันมีอีกทีนึงประมาณช่วง35บาทอะเรียกได้ว่าลงกันแบบยับยับอะถ้าเกิดมาหลุด60อะครับดังนั้นผมก็เลยคิดว่า ถ้าเหรียญไทยมันมีเจ้ามือมันก็คงไม่ปล่อยหลุด60หรอกนะครับแต่ถ้าหลุดไม่เป็นไรประมาณ35บาทเรายังคงมีแนวรับต่อไปอยู่เนาะก็รอช้อนกันที่แนวรับนะครับอย่าเพิ่งไปไล่ราคาเนาะตอนนี้กราฟกำลังลงอยู่นะครับกำลังลงอยู่พื้นที่ในการลงดูจาก RSI ยังสามารถลงต่อได้อีกนะครับ ยังสามารถลงต่อได้อีกนะอ่ะต่อมาเป็นตัวของ SIX ครับ SIX ตัวเนี้ย จะแตกต่างกับเพื่อนๆเขาคือใกล้ที่จะเสียทรงเต็มทีและ โลตรงเนี้ย ประมาณราคา 5.5 บาทเนี่ย กำลังวัดใจอยู่ว่าจะเอายังไงถ้าปิดแท่งนะเนี่ยปิดแท่งต่ำกว่า 5.5 บาทเมื่อไหร่นะครับแสดงว่าแนวรับเนี้ยถูกทำลายแล้ว แล้วเราก็จะมองว่า JFIN เนี่ยน่าจะลงต่อไปสู่เท่าไหร่เห็นไหมเนี่ย 5.5 บาทเนี่ย มันเคยเป็นไฮเดิมช่วงโอ้โหเมษาปี 21 ถ้าหลุดตรงนี้นะครับเจอกันอีกทีประมาณ4บาทมีโอกาส นะ4บาทอีกทีนึงซึ่งก็เคยเป็นแนวต้าน ในอดีตเช่นเดียวกันในช่วง4บาทนะครับถ้าหลุด 5.5 บาทนะครับดังนั้นใครที่ถือ JFIN เองเนี่ยให้ระมัดระวังตัวแล้วกันผมก็ไม่ได้มาจัสคุณนะครับว่าจะขายหรือไม่ขายแต่ผมจะแค่มาดูจากทรงกราฟว่าเฮ้ยถ้าหลุดแนวรับเนี้ยแนวรับที่มันเคยรับว่าอยู่ช่วง 5.5 บาทแท่งเดย์ปิดต่ำกว่านี้เมื่อไหร่เตรียมตัว อาจจะโดนแรงเทขายกดมาถึง4บาทก็เป็นได้นะครับซึ่งถ้า4บาทรับไม่อยู่อีกโอ้โหเจอกันอีกทีประมาณ 2.8 บาทเลยนะครับดังนั้นยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะ แนวรับที่น่าสนใจเนี่ยผมมองว่า ถ้าหลุดตรงเนี้ย4บาทกับ 2.8 บาทน่าสนใจแต่ย่อลงมาแล้วมันจะรับอยู่ไหมก็ต้องดูในตามทรงกราฟอีกทีหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเหรียญไทยสรุปก่อนจากกันไปนะครับสำหรับตัวของเหรียญ Bitcoin นะตอนนี้แน่นอนครับเรายังคงเห็นว่าใน ลงมีเด้งอยู่นะยังไม่ใช่เป็นเทรนขาขึ้นแต่อย่างใดถ้าเกิด rebound ขึ้นไปแล้วช่วง1.3 ล้านเนี่ยแล้วมันไม่สามารถฝ่าเส้นกดราคาไปได้อาจจะเจอกันอีกทีนึงที่ 900,000 ถึง 1 ล้านบาทอย่าหลุดโซนนี้นะครับ ใครที่รอเอาความชัวร์ยังไม่ใช่จุดที่คุณควรจะซื้อตัวของเหรียญครับเองระมัดระวังการหลุด ราคา 290 ถ้าหลุด 290 แนวรับใหญ่ๆสำคัญอยู่ที่ 200 เป็นแนวที่น่าสนใจนะครับ JFIN เช่นเดียวกับเหรียญครับเลยนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ทำ new low สำหรับภาพ day แต่เรามามีนัยสำคัญที่ 60 ถึง 65 บาทที่เดิมเคยรับราคาไว้อยู่ถ้าปัจจุบันลงมาแล้วรับอยู่ไหมรับอยู่น่าสนใจที่จะเข้าซื้อครับส่วนเหรียญซิกอันนี้คอขาดบาดตายมากๆครับระมัดระวังสุดๆเลยหลังจากที่ไล่ราคาขึ้นไปข้างบนโอ้โหสูงลิบลิ่วก็มีการย่อลงมาถึงข้างล่างตรงนี้ครับโซนถ้าเกิดภาพ Time Frame Day ปิดต่ำกว่า 5.5 บาทให้ระมัดระวังการที่ราคาอาจจะย่อมาได้ถึง 4 บาทและ 2.8 บาทเท่านั้นเองนะครับสุดท้ายก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับใครชอบสนับสนุนอยากสนับสนุนเราทำได้ง่ายๆนะครับผ่านสมัคร Youtube Membership ตรงนี้ได้เลยนะเดือนละ150 บาทนะครับแล้วก็จะมีไลฟ์ Exclusive ทุกวันเสาร์มาอัปเดต Q&A กันนะครับอ่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดนะครับด้วยรักและชามะนาวส่วนนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ